ครึ่งกิโลจ้ะ พ่ออีแม่เอ้ย เราเจอดงเห็ดแล้วนะลูกนะ เราก็ต้องค่อยๆหาไปนะลูกเนาะ เออ
เอ้า คือมาสร้างอยู่แท้เห็ดแหม ดอกสมบูรณ์สมบูรณ์เด้อจ้า เห็ดหน้านี่บ่มีหนอนมีแมงเด้อ ข้อยมาหาหม้องข้อยเก็บหว่างสองสามมื้อหั้นล่ะ เบิ่งแหม ไม้ทับเห็ด แบนแต๊ดแต๋ดอกนี่ เห็ดผึ้งหวานข้อยเลยเป็นเห็ดพิการเลย เบิ่งอีกดอกหนึ่ง ข้อยแนมบ่เห็น ข้อยดึงไม้หัวหลุดเลยดอกนี่ ดอกก็งามอยู่เดะล่ะ ค่อยหาไป เพราะว่าอิหยัง หญ้ามันหลาย เบิ่ง มัน <laughs> มื่น <laughs> มันหาอยู่นำอั่นหม้องลี้ลี้ลับลับน่ะแหมจ้ะ โอ้ย ตาตื่นแหมเห็ดมื้อนี้แหม เห็ดผึ้งหวานนี่เด้อ ถ้าสีมันเข้มแฮ่งแซ่บเด้อ มันสิแบบว่าแข็งแรง มันกลิ่นมันสิหอมกว่าเห็ดที่แบบว่าสีอ่อนอ่อน เห็ดสีนี่ล่ะที่เขานิยมกิน เบิ่งเนื้อใน บ่มีหนอนเจาะเลยสะอาดสะอ้านจ้ะเห็ดหน้าหนาว มื้อนี้ข้อยหาฟ้าว เหยียบเห็ดก็มีแหม เบิ่งดอกมันเพิ่งออกดอกน้อยๆ ตาบ่ดีแนมบ่เห็นเด้อ มืดนำมื้อนี้ฝนมันก็ตกตลอดเวลาเนาะ กำลังเป็นจี ดอกน้อยๆตุ่มๆ เบิ่งสามรุ่นสามดอก โอ้ย อ่อนซอนเห็ดมื้อนี้ สิมีเสียหายแด่กะ มันมีแมงอันหนึ่งจ้ะ โตมันน่ะ คือขี้เกียมบ้านเฮาน่ะแหม โตลายๆดำๆน่ะแหม เนี่ยล่ะมันโตกินเห็ด ข้อยเห็นแถวนี้หลายหลายเด้อ แต่ก็มันก็โอเคอยู่จ้ะ มันบ่ได้กินหมดทุกดอก มันก็กินเป็นบางดอก หม้องข้อยหานี่ รัศมีบ่เกินสองเมตรเด้อ เนี่ยจ้ะ ข้างต้นไม้นี่แหม หาอ้อมไปอ้อมมานี่แหม หาถูกหม้องจ้ะมื้อนี้แหม ข้อยว่าญ้อนฝน แล้วก็ป่ารก ก็เลยบ่มีไผมาเก็บ บ่มีไผมาเห็น ข้อยเลยเลยได้ม่วนอยู่ผู้เดียวมื้อนี้แหม โอ้ย อวบอัน ขาขาวๆอวบๆน้อมื้อนี้ แต่ละดอกกำลังพอดีกินบ่เฒ่าเกินไปแหมจ้ะ อันนี้มันเป็นเห็ดอันนี้เด้อ เห็ดผึ้งขาลาย แต่ว่าสงสัยเป็นแบบแฝดมันเด้อ เพราะว่าถ้าเป็นเห็ดผึ้งขาลายมันสิมีลายดำ อันนี้มันขาขาว บ่มีไผกิน ข้อยก็บ่กล้าเก็บ ป่ามืดมืดจ้ะ เพราะว่าฝนตกมาสองสามมื้อแล้วเนาะ ข้อยล่ะ อยากให้ป่าเห็ดหมู่บ้านข้อยใหญ่กว่านี้เด้ ข้อยสิได้ย่างจักสามสี่ชั่วโมง นี่จ้ะ มันก็เริ่มออกให้เก็บอยู่เด้ หมู่หาเห็ดข้อยกะผู้เก่านั่นล่ะ เบิ่งนั่งหน้าดำท่าข้อยเก็บเห็ดอยู่นี่แหม
เบิ่งจ้ะมื้อนี้ หม้องเดียวมันออกข่อยหมุนซ้ายหมุนขวา เบิดข่อยละตื่นเห็ดแม่จ้ะ มันออกอยู่หม้องเดียวแหมมีแต่ดอกงามๆเด้อ ถ้าพ้อจั่งซี้นะจัก ปีละเทื่อสองเทื่อพอใจแล้วจ้ะ มีแต่เห็ดเผิ้งหวานอย่างเดียวเลยมื้อนี้ เต็มตาอยู่จ้ะ เบิ่งแล้วก็ฝากติดตาม Thailoei palor ให้พี่นัทเด้อจ้ะ สวัสดีจ้ะ โอ้ยบ่ทันเศร้าตื่นเต้นอยู่